สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูสตรีทฟู้ดในซอยบูมเมอแรงพัทยานะครับ Welcome to Street Food Soi Boomerang นะครับ ร้านแรกนะครับ มาดูร้านผัดไทยรสเด็ดนะครับ ขายช่วงเย็นทุกวันนะครับ มาดูวิธีการทำเลยนะครับ เรามาดูวิธีการทำของผัดไทยนะครับ ลำดับแรกใส่น้ำเข้าไปก่อน น้ำผัดแล้วก็ใส่เส้นเข้าไปนะครับ ทางแม่ค้าก็ผัด ร้อนๆให้ทานเลยนะครับ วันนี้ผมสั่งผัดไทยหมูกุ้งนะครับ มาดูว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร รับรองว่าสตรีทฟู้ดในซอยบูมเมอแรงนี้ อร่อยแน่นอนครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ทำไม่นานนะครับ ไม่ถึง สองถึงสาม นาที ก็จะได้ทานแล้ว ผมสั่งใส่กล่องนะครับ เอาไปทานกินที่บ้าน แม่ค้าก็จะใส่กล่องใสนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทานได้ที่บ้านนะครับ ลองแล้วนะครับ ร้านนี้ แนะนำเลยนะครับ สตรีทฟู้ดผัดไทยในซอยบูมเมอแรงเดี๋ยวพาไปดูร้านต่อไปนะครับ สั่งชาไทยครับ เป็นร้านขายน้ำนะครับ น้ำชา โอเลี้ยง โอวัลตินนะครับ ในซอยบูมเมอแรงที่แนะนำเลย วันนี้นะครับ ผมสั่งชาไทยนะครับ ดูพ่อค้าทำกันเลยนะครับ ใส่น้ำร้อนเข้าไป ใส่น้ำชาเข้าไปนะครับ แล้วก็ผสมนมนะครับ ตามสูตรของพ่อค้าเลยครับ
อันนี้เท่าไหร่
แล้วก็ตีคนกันจนกลายเป็นสีชานมนะครับ
ยี่สิบห้าบาทยี่สิบ
สีส้มๆ แล้วก็ใส่นมจืดเข้าไปด้วยนะครับ หวานน้อย หวานมาก บอกพ่อค้าได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็พ่อค้าก็จะใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็จะเทน้ำชาเข้าไปนะครับ แล้วก็จะใส่นมจืดท็อปหน้าไปอีกนะครับ แก้วนี้นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ รสชาติอร่อยใช้ได้ แนะนำเลยนะครับ ถ้า ต้องการดื่มน้ำชาถูกๆเข้ามาในซอยนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปนะครับ ร้านไก่ย่างนะครับ มีไก่ย่างหมูย่างนะครับ สูตรโบราณ มีปีก มีตูด มีตับ มีหมูนะครับ มีหมดนะครับ ถ้าอยากทานอันไหนก็เลือกเอาให้พ่อค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะไปอุ่น ให้ร้อนๆ พร้อมทานนะครับ อร่อยทีเดียวนะครับ สดๆใหม่ๆ ไปดูร้านต่อไปนะครับ ร้านนี้เป็นที่นิยมของพนักงานในโครงการมากเลยครับ ในซอยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะครับ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะครับ จะมีเสียงป๊อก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 เวลาเรียกลูกค้าด้วยนะครับ ก็แม่ค้าก็ทำสดๆใหม่ๆนะครับ ทำไม่เกินหนึ่งนาทีก็ได้เลยนะครับ ทางรถก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกก็จะมาจอดขายทุกวันนะครับ ช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับ ถึงทุ่มหนึ่งก็กลับแล้วนะครับ ขายดีมากนะครับ รับรองเจ้านี้อร่อยเด็ดมากนะครับ ขายแป๊บเดียวก็หมดนะครับ มาไม่ทันก็ต้องรอวันใหม่นะครับ สำคัญเลยนะครับ กากหมูนะครับ ทีเด็ดเลย ที่แม่ค้าเขาใส่นะครับ มีทั้งหมูแดง หมูเปื่อยนะครับ แนะนำเลยครับ นอกจากอาหารหมูปิ้งแล้วนะครับ ในซอยก็ยังมีผลไม้ขายด้วยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ชิ้นละยี่สิบบาทนะครับ เลือกทานได้มีมากกว่าสิบชนิดนะครับ วันนี้ผมสั่งแตงโมกับมะละกอนะครับ สองถุงก็สี่สิบบาทนะครับ แนะนำเลยนะครับ อยากหาผลไม้ทานเข้ามาในซอยได้เลยครับ สตรีทฟู้ดในซอยบูมแมลงก็ยังจะมีอาหารตามสั่งนะครับ อยากทานอะไรสั่งได้เลยนะครับ
อันนี้ทำเมนูอะไรครับ หมูทอดแกงเห็ดครับ
สองผัวเมีย
แกงเห็ดอันนั้นหมูทอดครับ
ทำให้
ตามสั่ง
นะครับ อร่อยเด็ดเลย ราคาไม่แพงนะครับ สี่สิบห้าสิบบาท สุดท้ายก็ฝากกดติดตามกด Subscribe The Space Boomerang ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ